คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมอายุ 20 ปีขึ้นไป ที่ชอบเที่ยวบาร์โฮสหรือไม่เที่ยวก็ได้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี และคนที่ชอบตกหลุมรักบาร์โฮสควรได้รับคำแนะนำ
พี่กันเนี่ยเคยเจอลูกค้าที่เป็นทอมเหมือนกันเนี่ยแหละมาซื้อ drink ให้พี่กันไปนั่งกับแฟนเขา
จริงค่ะ
ทำไมมันพีคจังวะ
จริงจริง
จริงหรือไม่อันนี้อันสุดท้ายแล้ว
ยัง
ถ้าของกูอันสุดท้ายแล้ว
แต่ของกูมีอยู่
โอ้โห
เอาปะล่ะ
เอาปะล่ะ
จริงครับจริงครับ
เอาปะล่ะ
ออกไปละออกละ
มันหลายครั้งแล้วมันหลายครั้งแล้ว
เอาปะล่ะ
ใจเย็นนะใจนะใจนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
อ่ะ
คุณเนี่ย เคยเจอลูกค้าที่เป็นผู้ชายมาขอให้คุณนั่งตักแล้วขอหอมแก้มคุณด้วย
จริงค่ะ
จริงปะเนี่ย
เหตุการณ์เป็นยังไงผู้ชายแท้เลยเหรอ
จริงจริงจริง เขามากันเป็นกลุ่มแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบว่าเป็นกลุ่มที่ชอบเหมือนกันเลยมา4
ฮะ
คนนั่งตักได้ไหมอย่างเงี้ยนั่งตักได้ไหม
แล้วพี่กันเขา
เสียง
แล้วก็บอกว่าหอมแก้มหน่อย
ไฟอ่ะ
ไม่ อย่างเงี้ยเลยเข้าเลยแล้วเดี๋ยวไปดับเอาเองใช่ปะไปดึงเอาเอง
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกคือขี้เกียจแล้วคือพูดตรงๆตอนแรกอ่ะพี่ทำเป็นเปิดไฟปิดไฟไหมแต่ว่าพอรายการเรามีคนดูเยอะไง
เยอะเหี้ยอะไรล่ะ
พอรายการมีคนดูเยอะตากล้องเริ่มเป็นปริปักษ์กับเราซะแล้ว
ไม่ใช่ แล้วคือตะครั้ง
มันไม่มีรีโมทเราเปลี่ยนไฟให้
อ๋อเราเปลี่ยนไฟแล้วไฟนี้มันยากใช่ไหม
ไอ้เหี้ยนี่เป็นไงรายการก็คือยังไม่ถึงช่วงแต่เอามาแล้วเฮ้ยกูเหนื่อยใจ
โทษนะ พวกมึงไปประชุมกันก่อนไหม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกฎหลักห้ามรักโฮส
กฎหลักห้ามรักโหด
ต้องบอกเลยว่า episode นี้เนี่ยนะใจฉันสั่น
มึงพูดทุกคลิปเลยว่าใจสั่นอะพูดทุกคลิปแค่บางคลิปตัดออกบ้างบางคลิปได้บ้างอะไรบ้างแไง
สั่นแบบงืดงืดงืด
สั่นแบบงืดๆคือยังไง
เหมือนที่สั่นอะไอ้ vibrator อะ
เราพูดได้เลยเหรอเฟิร์นไอพูดว่าเครื่องหย่อน ไม่แต่คนนี้มึงเคยเจอแล้ว
ว่า เคยเจอแล้วเคยนะ
แล้วเป็นคนที่มึงบอกว่ายังไงก็ตายจริงๆกูคานนะเพราะว่าคอนเซ็ปต์รายการเราอะคือต้องแบบ
ยังไง ไม่เกี่ยวเพราะว่าต้องบอกเลยนะว่าคนที่ทำงาน
ผู้ชาย
host เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ host ผู้ชายเท่านั้น
ใช่
ณตอนนี้เนี่ยเขามี host ที่เป็นแบบสาวหล่อ
แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคืออะไรรู้ปะคนนี้คือคนที่เป็นสาวหล่อที่เล่นกับใจเฟิร์นจริงๆและขอต้อนรับ
เอาตรงๆก่อนอันนี้กูไม่เคยแบบว่ารู้สึกว่ากูจะเคมีเข้ากับสาวหล่อได้เลยนะ แต่พอกูมาเจอพี่เขาอะไม่ติด
แล้วเดินข้างกันอะ
เหมือนอะไร
สองเกลอเจอผีเพราะมึงก็หล่อไม่แพ้เขาเลย
แต่เขาหล่อกว่า
แต่เขาหล่อกว่า
ไปเจอเขาเลยดีกว่าค่ะ ต้อนรับพี่กัน
เย้
ตายห่าตายวันนี้กูอะจริงๆ
หล่อมาก
เฮีย เอาจริงๆเป็นเพิ่งจะเป็น คนแรกที่เป็นสาวหล่อนะที่รู้สึกว่า
อ๋อลืมหยิบสคริปต์ก็เดินออกไปหยิบสคริปต์ได้เลยพูดไปด้วยไม่ได้มีการตัดต่อว่า cut ก่อนแล้วหยิบสคริปต์แล้วค่อยมาพูด
พี่กันสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อกันอาภูมิพัฒน์นะคะมาจากร้าน Bright89
ไบ 89 อยู่ที่ไหน
ไบ 89 ซึ่งจริงๆร้านนี้ต้องบอกว่า ช่องพี่หอมอัพไปแล้วที่เราไปกับพี่หอมม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
า
ใช่ใช่อ่ะแนะนำหน่อยว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ร้านจะอยู่ในซอย RCA นะครับแล้วก็เลยโอเล้งมานิดนึง
เวลาพูดหันไปมองฝั่งนู้นอย่ามองอะไรฝั่งนี้
รู้อยู่ ไม่มองฝั่งนู้นนะถูกต้องแล้วพี่กันเพราะวันนี้คนที่ใจแบบใจเหลวเรา
เราไม่ spark ใช่ไหม
spark อ้าวอ่ะเนี่ยคิดว่าเราไม่ spark เชื่อป่ะเจมเคยจีบทอมตอนสมัยเรียนมัธยม
จีบจริงจังหรือจีบเป็นเรื่องตลกไม่ใช่จีบเสร็จแล้วเป็นฮ่าฮ่าฮ่าใส่เขา
จีบจริงจัง จีบจริงจังแบบหล่อแบบชอบแบบรู้สึกหวั่นไหวเลย
จริงเหรอ
ใช่
พี่กันถ้าวันหนึ่งมีตุ๊ดมาจีบได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เพื่อนหนูไม่เหมือนผู้หญิงตรงไหนอะ
ทุกตรงเฟิร์นโดยเฉพาะไปดูเทป EP 1ใส่ชุดเบสบอลอุ้นน้ำลาย
เป็นไง ชุดนี้เลยชุดนี้เลย
ไข่เป็นก้อนเลยไปดูกูนึกว่าแกงส้มปลาริวกิว ถามนี้สเปคพี่กัน
สเปคอ๋อ
เป็นยังไง
การจะชอบคนที่แบบว่ามีความคิดอะเป็นผู้ใหญ่ จริง
ยากแล้วบ้านหลังนี้
ตอนแรกอะตอนเด็กๆก็คือจะแบบจะตั้งเลยนะต้องแบบหมวย
อะตอนเด็กมันก็ต้องมีแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
มี
แต่พอโตมาแล้วรู้สึกแค่ว่าอยู่กับใครแล้วสบายใจก็พอแล้วอะ
ต้อง
เอางี้ดีกว่ามาเข้าคำถามเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่การจะต้องตอบคำถาม10ข้อกับช่วงที่ชื่อว่ารู้หรือไม่ใช่หรือเปล่า กูพูดชื่อถูกหรือเปล่านะ
จริงหรือไม่
โอเคเดี๋ยวพี่การมาตอบคำถามกับเราในช่วงจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า จิ๊กกู
จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า แขกรับเชิญจะต้องตอบคำถามทั้งหมด 10 ข้อ ว่าจริงหรือไม่ถ้าโกหก หรือเลี่ยงที่จะไม่ตอบจะต้องดื่มช็อตปริศนา1ช็อตแต่ถ้าตอบได้หมด พิธีกรจะเป็นคนดื่มแทนเอง
เย้ ขอบคุณครับไม่ช่วยอะไรเลยกูเลยเหรอ
กล้องมันจับมึงอยู่
และนี่คือช่วงจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าพร้อมสำหรับคำถามอะไรยังคะ
ใช่หรือเปล่า รู้เลย
พร้อมครับ
พร้อมครับ
งั้นมาเริ่มที่คำถามของดิฉันก่อนดีกว่าขอถามเป็นคำถามแรกดิฉัน
อุ๊ยใช้คำว่าอะไรนะ มีคน ฉันอะไรเลยตัวใหญ่กว่าเขาอีก
อ่ะงั้นเริ่มที่คำถามกูเลยพี่กันมา เป็นแต่กูสุภาพไม่ได้เลยมึงเนี่ย อ่ะคำถามของเจมมีอยู่ว่าจริงหรือไม่ครั้งหนึ่งเนี่ยพี่กันเองเคยเมาแล้วอ้วกโชว์ลูกค้ามาแล้ว
จริงครับก็
สมมุติทำงาน100 วันอ้วกกี่วัน50แหละ
บ่อยๆ 50
แต่ก็ถือว่าน้อยนะครึ่งนึงนะ เขาบอกว่าเคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่าอยู่กับลูกค้าแล้วลูกเวลาเมาอ่ะลูกค้าจะไม่รู้
เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่เมาแล้ว
ว่าเมา
ใช่
ไม่แสดง
เก็บ
ใช่
อาการ
ทรง
เก็บทรงมาก
ต่อให้เมาหนักขนาดไหนก็ไม่หลุดเลยเหรอ
ก็จะเป็นแบบนี้เลยแต่ตัวเองรู้นะว่าเมาแต่ลูกค้าไม่รู้
เขาน่ารักมึงเอางี้นะกูว่าพี่กันอ่ะถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็สวย
เขาน่ารักเขาน่ารักเขาเป็นไม่แต่กูแค่รู้สึกว่าเขาเป็นแบบนี้ดีแล้วเพราะเขาดูออกตี๋
เป็น พี่กันถามนี้ดูดิถ้าเราเรียกทอมอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ
มันเราเรียกยังไงได้บ้างอะ
happy ป่ะกับคำว่าทอม
เรียกได้นะกันไม่ติด
สาวหล่อ
ใช่ป่ะเหมือนกูไม่เคยโกรธเลยที่เพื่อนเรียกตุ๊ดเวลาผู้ชายร้องว่าตุ๊ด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 กูไม่เคยโกรธเลย
เหมือนกูอะเวลาใครเรียกกูน่ารักกูก็ไม่โกรธนะแบบ
คนโกรธเขาโกหกมึง อ่ะกลับมาที่อ้วกเห็นบอกว่าไปหยิบถังขยะมาอ้วกใส่ถังได้เลย
ก็คือ อ้วกแล้วก็ทำงานต่อ
อ้วก ก็อ้วกโชว์ก็บอกว่าเมาเมานะตอนแรกบอกไม่ลูกค้าเขาไม่เชื่อไงว่าเราเมาก็เลยอ้วกให้ดูเลย
โอ้ให้ดูเลยในถังขยะตรงนั้น
แล้วลูกค้าบอกอ๋อโอเคเชื่อละ
เห็นแล้ว
เชื่อละ
นะ คำถามต่อไป จริงหรือไม่คุณเนี่ย เคยเจอลูกค้า ที่เป็นผู้ชายมาขอให้คุณนั่งตักแล้วขอหอมแก้มคุณด้วย
จริงค่ะ
จริงปะเนี่ย
เป็นยังไงผู้ชายแท้เลยเหรอ
จริง ไม่เขาจะเรียกกลุ่มเนี้ยว่าอาดัม
แปลว่า
ก็คือจะเป็นแบบผู้ชายที่ชอบทอมต้องเป็นทรงแบบเนี้ย
แล้วเขามาบ่อยไหมเขามาใช้บริการร้านเราบ่อยไหม
กันเคยเจอทีเดียวครั้งเดียวเขามากันเป็นกลุ่มแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบว่าเป็นกลุ่มที่ชอบเหมือนกันเลยมา4
ฮะ
คนอย่างเงี้ยแล้วเขาชอบแบบเป็นทอมเหมือนกันหมดเลย
ลักษณะเขาเป็นยังไงแมนแมนไหมหรือว่า
รสนิยมว่าใช่คือเป็นผู้ชายเลยอ่ะ
การใช้บริการเขาเป็นยังไง
ก็ เขาก็เรียกมาแล้วก็บอกว่านั่งตักได้ไหมอย่างเงี้ยนั่งตักได้ไหม
แล้วพี่กัน
เสียงเขา
แล้วก็บอกว่าหอมแก้มหน่อยดินั่งตัก
แล้วพี่การพูดไงพอเขาพูดว่านั่งตักได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ถนัดค่ะ
ไม่ถนัดใช่
งั้นหอมแก้มแล้วกัน
หอมแก้มก็ไม่ได
โอ้เหรอแล้วตัวเขายังอยู่ไหมพอหมดชั่วโมงเขายังเหมือนกับใช้บริ
้ อยู่แต่เขาเรียกคนอื่นมาแทน
เพราะว่าเขารู้แล้วไงว่าเรา
แล้วคนอื่น
ว่าเราไม่ได้เขาก็เลยจะเรียกคน
ไม่ได้ไง
อ๋อ
อื่นมาแทน
แล้วเขาไม่ได้เจอแค่เรื่องแค่นี้นะเดี๋ยวเต็มไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวถามข้อต่อไป
อ่ะมาข้อต่อมาเลยดีกว่านะฮะจริงหรือไม่พี่กันเคยเจอลูกค้างอนถึงขั้นที่ว่าซื้อดื่มให้ทุกคนในร้านเลยและให้พี่กันยืนค้างฟลอร์
ใช่
เนี่ยเข้าใจปะ
ชีวิตน่ะ
มันเจอหลายแบบเนาะ ส่วนตัวอันเนี้ย เรื่อง
แล้วกินตัวไม่เหม็นแล้วด้วย
ในเล่าซีเรื่องมันเกิดขึ้นได้ไง
ก็คือเขาอะมาเที่ยวร้านปกติเลยรอบแรกอะเรียกเราเลยนะลงปกติแล้วพอหมดเวลาให้เราไปขึ้นฟอร์แล้วพอขึ้นปุ๊บเพื่อนได้ลงหมดเลยแล้วเพื่อนก็บอกว่าเอาทำไมไม่อยากเรียกอะ
เอ้า
ปล่อยมัน
ไปทำอะไรให้เขางอนหรือเปล่า
ไม่ได้ทำเลยก็เลยงงไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่เขาเหมือนเขาเป็น feel งอนเป็น feel เชิด
อยากเกิดขึ้นมางอนอะไรอย่างเงี้ยเหรอวูดดี้เหรอเกิดมางอน
ใช่อยากงอนอยากงอนอยากงอน
เกิดมางอน
อยากงอนเหมือนอาจจะมี
อย่างเงี้ย
moment หนึ่งที่
เขาอยากให้เราแบบ
สนใจป่ะเรียกร้องความสนใจ
ทำแบบ feel แฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแบบไม่ได้ขนาด
อาจจะใช่
feel แฟนไงเขาอาจจะอยากมี feel แฟนไง
แต่หลังๆกันก็บอกเลยนะบอกว่าพี่เราไม่ได้เป็นไรกันทำไมต้องโกรธกันด้วยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยพูดตรงๆเลยอะเพราะเราอึดอัดแล้วอะ
มันเพราะ is a business อะเนาะมันแบบ
แล้ววันนั้นคือเราเสียใจไหมที่แบบว่าแบบเขาทำกับเราแบบเนี้ย
กันแค่รู้สึกว่ากันเหนื่อยมากกว่าไม่ได้เสียใจหรอกแต่รู้สึกว่ามันเหนื่อยอะเวลาทำงานแล้วเจอคนแบบเนี้ยมันเหนื่อยมาก
อะไรแบบเนี้ย
คำถามข้อต่อมาเฟิร์น
จริงหรือไม่พี่กันเนี่ยเคยเจอลูกค้าที่เป็นทอมเหมือนกันเนี่ยแหละมาซื้อ drink ให้พี่กันไปนั่งกับแฟนเขา
จริงค่ะ
ทำไมมันพีคจังวะพี่กันทำไมชีวิต
จริงจริงแต่กันจะชอบ moment นี้นะแบบว่า
แต่อันนี้โอเค
มันน่ารักไงบอกว่าแฟนเขาชอบนะแล้วทอมก็เลยพามาแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็น FC เรานะอะไรเงี้ย
แฟนเขาเป็น FC เรา
แล้วก็จ่ายดื่มให้ด้วยแบบว่าทอมเป็นคนจ่ายดื่มให้ผู้หญิง
เอาแล้วตอนในระหว่างที่เราดูแลแฟนเขาอะเราดูแลแบบไหน
มันเป็น feel เพื่อนมากกว่าปะเป็น the gang อะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ใช่ก็คือกันจะไม่เอ็นแค่ผู้หญิงแต่จะไปเอ็นทอมด้วย
เลิศ
แล้วเราก็แบบว่าให้เหมือนให้เกียรติเขาอ่ะ เขาจะได้แบบว่าเราไม่ได้ไปยุ่งกับแฟนเขาเกินไปนะ
จริงๆแล้วเราควรจะเป็นอย่างนั้นนะเช่นสมมติว่าแบบวันหนึ่งเรามีแฟนเนี่ยแฟนเราควรเข้าใจเราแบบพาเราไปเที่ยวโฮสสมมติว่าเฟิร์นมีแฟนอะเฟิร์นมีแฟนชื่อคิวปิดอะสมมติ
ยังไงเพื่อน พูดนะ
มังกร
มาเอาเป็นชื่อง่ายๆสั้นๆ
รง รง
สั้นๆสั้นๆ
รง
ไม่เอาไม่เอาไม่มีดีกว่าแฟนอะอยู่อย่างนี้แหละโสด
หรอ จริงหรือไม่ที่พี่กันเนี่ยทำงานนี้แหละแต่โกหกแม่ว่าเป็นผู้จัดการร้านเหล้า
ใช่ตอนแรกโกหก
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะทำไมไม่บอก
ไม่เรียนจบปตรีมาใช่ไหมแล้วก็มันมีช่วงที่ต้องรองานแล้วรองานนานมากแล้วเขาก็จะบอกว่าไปสมัครเอาขอคนมีประสบการณ์แล้วเราเพิ่งจบอะเราไม่มีประสบการณ์เหมือนเขาอยากให้คนเป็นงานเลยอะในบริษัทของเขาแต่ว่าเขาไม่ได้แบบ
เออ อืม
อ๋อ
ว่าอยากมาสอนงานเราอะ
เข้าใจ
แล้วก็ต้องขับรถเป็นนะไปวัดหน้างานได้นะอะไรเงี้ยบอกแม่อ๋อแม่งั้นเดี๋ยวหนูขอไปเป็นผู้จัดการร้านเหล้า
ผู้จัดการร้านเหล้าก่อน
แล้วทำไมถึงเป็นต้องไปขอว่าต้องเป็นผู้จัดการร้านเหล้า
กลัวแม่รับไม่ได้ว่าแบบเราจะเป็น
แล้วต
แต่รู้ว่ากลางคืน
โฮส
อนนี้เขา
เพราะว่า
ใช่
รู้
มันเป็นการทำงานตอนกลางคืน
แบบว่า เป็นผู้จัดการร้านเหล้าก็คือมันยังมีแบบว่ามีตำแหน่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วตอนนี้เขารู้ยัง
รู้แล้วรู้ตั้งแต่แรกๆแล้ว
เขารู้ได้ไง
Facebook
พอเห็นในเฟซเหรอ
แล้วเขาว่าไงบ้างอะ
เขาไม่ว่าเพราะว่าทุกวันนี้กันก็ให้ครอบครัวเยอะมากเขาก็เลยแบบว่าประมาณว่าเขาไม่ได้คาดหวังอะไรกับเราแล้วอะเขาแค่หวังแค่ว่างานอะไรก็ช่างเอาตัวเองใช่เอาตัวเองให้รอด
เลิศ เราดูแลตัวเองได้จบ
ทุกวันนี้แม่ยังเป็นห่วงพี่การอะไรอยู่บ้างไหม
แม่ไม่ตามเลย
ทำยังไงดีให้พ่อปล่อยให้ไปเที่ยวบ้างคือตอนนี้เครียดมากเลย
ทำตัวเองให้น่าเชื่อถือ กูอยากจะรอนะสักวันหนึ่งนะที่แบบว่า
ทำไม
มึงเที่ยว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 อยู่อะแล้วเจอพ่อมึงอะพ่อขึ้นฟลอร์
แล้ว ไอ้เหี้ยเป็นโฮที่แก่มากคอเหี่ยวอะ
แล้วถ้าสมมุติว่า
กูจะลุงลงมือคอเหี่ยวกูพูดอย่างนี้เลย
ไม่แต่ถ้าสมมติว่ามีเจ๊จีน
ชี้เฉียวะ
200ดื่มมึงหึงแทนแม่ไหมกูถามจริง
ไม่เคยหึงพ่อเลยในชีวิต
แต่ถ้าพ่อไปนั่งกอดหอมต่อหน้ามึง
ให้จบจบจบเลย รวนสองคนไหมบอกแม่
มาเข้าคำถามดีกว่าพี่กัน
คำถามข้อต่อไปจริงหรือไม่เห็นน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยนะถ้าใครได้มาใช้ชีวิตกับคุณเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่น่าเบื่อมาก
จริง
ยังไงถึงเรียกว่าน่าเบื่อ
ถ้ากันไม่ทำงานเลยกันนอนอยู่แต่ห้องอะ ดูซีรีส์ปลูกต้นไม้
เป็นแผลกดทับป่ะ ดูต้นไม้
ปลูกต้นไม
ใช่ชอบปลูก
ดูซี
้
ต้นไม้ดูซีรีส์ไม่ชอบไป
รีส์
ว่างไหมล่ะเนี่ยข้างๆไม่ค่อยมีใครรดน้ำเลยเนี่ยสวนหนูอะ
เที่ยว
ไม่ค่อยออกไปข้างนอกก็ถึงว่าดูผิวตัวเขาดิ ขาวไงไม่ค่อยโดนแดด
เลี้ยงแมวชอบเลี้ยงแมว
ชอบเลี้ยงแม
อุ้ยเลี้ยงแม
ว
ว
ชอบเลี้ยงแมว
มาดูแมวที่ห้องเราไหม
มีแมว
ชวนคนมาดูแมวที่ห้องบ่อยไหมพี่กัน
ไปเป้า
อะไรนะคะ
ไปเป้า
กลัวแมวค่ะกลัวแมวคนพูดอีกแล้วสองรอบแล้ว สองรอบแล้ว
แล้วมันกลัวแมวจริงๆเฟิร์นอะ
กลัวแมวจริง
จริงเหรอ
มันชอบหมามันชอบหมา
กลัวแมวจริงตอนเด็กๆเคยนั่งทับแมว
งั้นเดี๋ยวเอาแมวไปปล่อยวัด
อู้พี่การอย่ามาทำอย่างนี้ใจมันเต้นแรงถ้าสมมติเราต้องออกไปข้างนอกกิจกรรมที่จะไปทำที่สุดคือ
แดกข้าวเดินห้างซื้อของ
มีแต่ทำงานเลยอะข้าวก็สั่งแกร็บ
อ๋อ
ตีแบด
ไม่
มันต้องมีสักอันจริงวะที่เขาอยากไปกับเราอะมันต้องมีสักอันสิวะ
ดู
เอาไหม
อันที่ชอบ
เห็นไหมรู้ใจทุกอย่างแล้วคนที่
มาทางนี้ดีกว่างั้นอะ
คำถามต่อไปของมึง
จริงหรือไม่พี่กันบอกว่าถ้าพี่กันเวลามีแฟนสมมติเห็นอย่างเงี้ยบอกว่าคนเรียบง่ายนั่นนี่แบบไม่ชอบทำอะไรเลยแต่ถ้ามีแฟนเนี่ยสิ่งเดียวที่จะชอบทำมากๆเลยคือการที่กอดแล้วก็ทำกับข้าวให้กินอยู่ในห้อง
ใช่จริงครับ
แสดงว่าจริงๆแล้วเขา
เป็นคนทำกับข้าวเป็นคนทำกับข้าวได้
เป็นชอบทำกับข้าวเลย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
มันเรารู้สึกว่าเราทำเองแล้วมันอร่อยอะ
ถนัดแนวไหน
ไทย
อาหารไทย
อาหารไทยรสจัดไหมแซ่บๆไหม
ได้หมด
ได้หมดเลยเมนูที่แบบว่าถ้าเป็นแฟนกันต้องได้กิน
แกงเขียวหวาน
อุ้ยอยากไปเที่ยวที่คอนโดแล้วก็ทำขนมจีนแกงเขียวหวานให้กินหน่อยได้ปะ
ได้ไหมหนูไปได้ไหมไปด้วยดิไปด้วยดิ
ได้ได้ ได้
ทำไมอ่ะเอ้าก็มึงไปคนเดียวเลย
เออ
แต่มีแมวนะ
ไม่เป็นไรหนูไม่กลัว
อุ้ยนี่ชอบแมวมากชอบแมว
เอาไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้วหรอ
หนูไม่กลัว หนูอยากไปห้องพี่
ยังไม่รออยู่เลยนะเมื่อกี้พูดจะไม่ทันคำว่ากลัวแมวกว่านี้
แล้วก็กอดด้วยเห็นบอกว่าถ้ามีแฟนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า
เป็นคนติด skinship
เป็นคนชอบกอด skinship
นอนกอดได้ทั้งวันอ่ะ
ยังไงอ่ะอยากรู้อ่ะ
กอดอ่ะจริงถ้าเป็นที่นอนก็นอนกอดอย่างเงี้ยได้ทั้งวันเลยแล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วย
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ใช่นอนกอดได้ทั้งวันเลยไม่เบื่อ
เพราะฉะนั้นแฟนพี่กันต้องตัวเล็กๆนะ
ใช่ใช่
เพราะถ้าตัวใหญ่กว่าพี่กันแล้วนอนก่อนเงี้ยเผลอๆนะข้างนี้น่ะ
แต่การก็ชอบคนตัวเล็ก
ชา
อัมพาตนะ
ชอบคนตัวเล็กกว่าอยู่แล้ว
ชอบผู้หญิงตัวเล็กชอบคนตัวเล็กกว่าด้วย
ชอบผู้หญิงตัวเล็ ก ตัวเล็กๆหมวยๆเสียๆเปรี้ยวๆเนาะ
มาดิ หน้าทำ
แบบเดินมาแล้วแบบอีนี่หนูนูนเชียวอย่างเงี้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่เคยมองถึงขนาดนั้น
อ่ะ
จริงหรือไม่ คุณมีฉายานะฉายาคุณคือน้องไก่ถูกไหม
ถูก
ทำไมอ่ะ
มาจากไหนอะ
เป็นคนคุยเขาตั้งให้
ทำไมถึงเป็นน้องไก่เขาเคยถามเขาไหมทำไมต้อง
อุ้ยน้องไก่
อะ
เป็นไก่
มันเป็นร่างสองอ่ะของเราอ่ะ
แล้วร่างสองของ
ไอ้กันแล้วไงพอไอ้ไก่ปุ๊บมันไม่น่ารักก็เป็นไอ้ไก่ไม่ใช่กันนะอย่างเงี้ยเราจะบอกว่า
คือกันน่ะน่ารัก
เออกันจะน่ารักแต่พอเวลาเป็นโมโหก็คือเป็นไอ้ไก่นะไม่ใช่กัน
กันน่ารักแต่ถ้าไอ้ไก่แล้วมาเนี่ย กูก็มีร่างสองเจสสิก้านะอย่าให้ใครเจอนะเจสสิก้าเนี่ยลั่น ถ้าเจสสิก้านะแต่ถ้าใบเฟิร์นคือจะเรียบร้อยครูเตือน
แสดงว่ากูรู้จักแค่เจสสิก้า มึงขายเพื่อนกูออกมา
เอ้ย
ไอ้เจสสิก้า ขายเพื่อนกู
จริงๆเหมือนกันเหมือนกันอ่ะแล้วไก่ก็คือจะเป็นร้ายเหรอหรือว่าจะเป็นแบบนิสัยไม่ดีหรือจะเป็นยังไง
ขี้หงุดหงิด
อุ้ยเป็นขี้หงุดหงิด
เธอสรุปจะไปปะเนี่ยวันนี้
เหวี่ยง
หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย
ห้างอ่ะ ไอเฟิร์นอะถ้ากับครอบครัวลูกน้องแฟนอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่แบบ
ไก่
fix แต่ถ้ากับเพื่อนอะตามใจทุกอย่าง
ทำใจเพื่อน
ไอเฟิร์นอะแต่ถ้าตอนไหนที่อีเจสสิก้าเต็มร่าง 100% แล้วล่ะก็
อีเจสสิก้าแล้วก็
ต่อให้เพื่อนยืนหลับมึงก็ต้องยืนอยู่ตรงนั้นคือกูเนี่ยพี่การเอาจริงปะไม่เคยไปเที่ยวร้านเหล้าแล้วเป็นอย่างเงี้ย คือหลับแล้วอะเมาจนหลับแล้วอะแล้วหันไปบอกเฟิร์นว่าเฟิร์น
แต่วันนั้นมันไม่ใช่เฟิร์น
ไม่ไหวแล้วมึงไม่ไหวแล้ว
เจสสิก้าทำไงเจสสิก้า
ทำไมอะ คือเฮียเนี่ย
ตี 5 จะเช้าแล้วมันไม่ได้ทำอะไรแบบนี้บ่อยหรอกจะแบบ
5:30อะ วันเว้นวัน ไม่บ่อยหรอก
<laughs> คำถามต่อไป
จริงหรือไม่อันนี้อันสุดท้ายแล้ว
ยัง
ถ้าของกูอันสุดท้ายแล้ว
แต่ของกูมีอยู่
ก็กูหมายถึงของก
เอาก็มันจะอ่านกันแค่นี้
ู
จริง
อ่ะแล้วเป็นไรอ่ะเป็นไรก็หมายถึงของกูเนี่ยอันสุดท้ายแล้วเป็นไรเอ่ย
แล้วของกูยังมีอยู่ ในเมื่อของกูยังมีอยู่อะ ไม่มึงไม่ได้พูดว่าของมึงสุดท้ายไงมึงพูดว่าอันสุดท้ายแล้วแต่ของกูมันยังมีอยู่
โอ้โห
เอาปะล่ะ
เอาปะล่ะ
จริงครับจริงครับ
เอาปะล่ะ
มันหลายครั้งแล้วมันหลายครั้งแล้ว
ใจเย็นนะใจนะใจนะใจ
อ่ะจริงหรือไม่จริงๆถ้าพี่กันเนี่ยไม่ได้มาทำงานตรงนี้ไม่ได้มาเป็นโฮสเนี่ยตอนนี้จะต้องมาเป็น interior
จริงครับ
ตกแต่งภายใน
ใช่เพราะว่าเรียนจบมาราชมงคลล้านนาก็คือจะเป็นเกี่ยวกับออกแบบอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยออกแบบเครื่องเรือน
แล้วเห็นบอกว่าชอบแต่งบ้านด้วยบ้านที่อุตรดิตถ์ที่ทำอยู่ก็แต่งช่วยแต่ง
เราแบบว่าอยากได้ยังไงก็คือส่งแบบให้เขา
เป็นคนชอบบ้านสไตล์ไหน
โมเดิร์นมันเป็นคนชอบสีใช่ดำดำเทา
สีเทาๆควันบุหรี่ ทำไมรู้หมดเลยอ่ะ
เสือกไง
เก่งปะ
เสือกกับชีวิตเขาอะ
แล้วไม่ได้สัมภาษณ์ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเนี่ยนะแต่มันดูแล้วมันเดาออกอะว่าเขาต้องเป็นคนสไตล์แบบเนี้ย
ข้อสุดท้ายกฎหลักห้ามรักโฮสสรุปแล้วโฮสคนนี้รักได้ไหมคะ
รักได้
ได้
มึงตอบแทนเขาทำไมให้เขาตอบ
รักได้ รักได้เราจริงใจนะ
จริงใจยังไง
ไม่อยากพูดแบบว่าให้เขาเชื่อแต่ว่าเราจะทำให้เขาเห็นดีกว่า
ความจริงใจของพี่การพี่การรู้สึกไหมว่าพี่การมีความแบบเวลาถ้าสมมติว่าใครสักคนจะมารักเราเนี่ยเรามีความแบบลับลมคมในกับเขาไหมหรือว่าเป็นคนเปิด
ไม่มีไม่มีเลย
แชทให้ดู
รู้ได้ทุกอย่างโทรศัพท์เล่นได้หมด
ลูกค้ารักได้ไหมเพราะเขาบอกว่าเวลาไปเที่ยวโฮสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโฮสแบบสาวหล่อหรือว่าเป็นโฮสผู้ชายก็อย่าไปรักเขาเขานี่พวกลูกค้าเขาพูดกันมานะ
ไม่มันก็จะมีแบบว่าคนที่เขามาเป็นลูกค้าแบบว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องของกันนะก็คือทุกวันนี้เขาก็คบกันแบบว่าใช้ชีวิตด้วยกันแบบว่าหาเงินเลยออกจากโฮสไปเลยอะ
ก็คือ คนแบบไหนถึงจะอยู่กับคนแบบพี่กันได้ต้องเป็นคนแบบไหน
ชอบผู้หญิงตลกไหม
ชอบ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 คนกวนๆชอบผู้หญิงกวนๆแล้วก็
ได้ไหม
แบบทัศนคติดีแล้วก็อยู่เข้ากับทุกคนที่เป็นเพื่อนเพื่อนเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ดี โอ้โหสบายมาก
โอ้โห
เป๊ะเลยเนี่ยเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเลยอะ
ภายในเพื่อนหนูพังตกแต่งให้หน่อย
ต้องเข้าใจไหมเข้าใจงานที่ทำไหม
ต้องเข้าใจเพราะว่าบางทีกันไม่ได้มาขอเขาอะ อืมเราหาของเราเขาก็ทำงานของเขาแต่แค่เข้าใจในงานที่เราทำเพราะว่ามีอะไรเราให้ดูหมดได้
อืม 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 ไม่แต่ว่าพี่การเป็นคนหน้าตาดีอะถึงแม้ว่าพี่การจะทำตัวไว้ใจได้แต่ด้วยความที่แบบว่าหน้าอย่างเงี้ย
มันดูเป็นเขาดูเป็นคาสโนวา
มันดูเป็นคนที่คนจะเข้าหาอยู่ได้ตลอดเวลา
ก็มีนะคนคุยเก่าก็คือแบบว่าเราอะให้ความสบายใจอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อืม
แต่เขาก็ยังวิตกกังวลอยู่ดี
แต่ว่าเขาระแวง ให้เหมือนเราให้เท่าไหร่มันไม่พออะ
ไม่กะ
สุดท้ายเราก็เลิกกัน
อ่ะประมาณนี้ถือว่าพี่การตอบได้ทุกข้อเลย
ใช่แล้วตอบแบบว่าตอบแบบไม่ต้องคิดตอบแบบโป๊ะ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 เลยอ่ะ
เป๊ะเป๊ะ เก่งมาก
โดนอะไรนะ
เออ
โดนอะไรนะ โดนอะไรนะ
ให้พี่กันเลือกให้หนูหนึ่งแก้วและเฟิร์น
เลือก โห
คนละแก้ว
เดี๋ยวทำไม
หนึ่งแก้ว
เหรอ
มา
ใช่
คนละแก้วใช่ไหมครับ
ล็อตนี้มันน้อยจังวะนี่กูว่ามันน่ากลัวทุกอัน
เพราะปกติอ่ะเราเป็นคนให้ดื่มเด็กไงรอบนี้พี่กัน
อุ้ย
อุ้ย สีเฮียอะไรนะ เมื่อกี้กูยังนับถือพี่อยู่เลย
โอ้โหกูโดนสีนี้อีกแล้ว
อร่อย
กลืนห้ามคายมึงต้องกลืนมันกลืนได้เชื่อพี่
ยิ่งอมยิ่งจะอ้วก
ว้าอันนี้พูดถึงน้ำแหละยิ่งกว่าพี่จะอ้วกอ่ะ
ใช่อบกลืนเลย กลืนเถอะ
นับหนึ่ง สอง สาม
ทีหลังตอบไม่ได้บ้างก็ได้บางอัน
อร่อย
อ่ะโอเคถือว่าพี่กันตอบคำถามได้ทุกข้อ ช่วงต่อไปมี mission ให้เล่นและมีดื่มเพิ่มเติมมามอบให้แต่พี่กันจะได้ทำ
ใช่
mission อะไรแล้วก็ทำกับใครติดตามค่ะ
Mission แขกรับเชิญจะต้องเลือกเปิดป้ายเพื่อรับภารกิจกับพิธีกรหนึ่งคน ถ้าทำสำเร็จรับดื่มตามป้ายที่ตัวเองเลือกไปเลย
เอาละทุกคนค่ะแล้วตอนนี้นะเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกับ mission มาดูกันว่าพี่กันเนี่ยจะได้ทำ mission อะไรและที่สำคัญไปกว่านั้นคือทำกับใคร
เย่
แล้วก็จะได้ดื่มกี่ดื่มมาดูกันมาแล้วค่ะพี่กันขา
อ่ะ คุณเอา FJ อะไรคะ
พี่กันต้องเลือกแล้วนะ
คุณต้องเลือกบ้างแล้วนะคะ
ห้า
FJ 5เหรอคะ
ห้าสีเขียว
สีเขียว
สีเขียวเหรอ
และ mission ที่พี่กันต้องทำนั่นก็คือ ยืนท่าไททานิกกับพิธีกรแล้วบอกรัก10 วินาที Every night in my dream เลือกค่ะ
เหมาะสม มา
ทำไมวะ
เราใครจะเป็นแจ็คใครจะเป็นโรสเนี่ยตอนเนี้ย
นิกเนี่ย มึงเป็นแจ็ค
เฮ้ยไม่ได้มึงต้องเป็นโรส
กูเป็นโรส
หนึ่งยังอ่ะ
แจ็ครักโรสนะจ๊ะ
ไอ้แจ็คเอ้ยภาษาจริงอ่ะแจ็คลักลกนะ
รักมากๆนะจ๊ะ
สองนะสามนะสี่ฮะโรสก็ต้องพูดด้วยสิ
เป็นที่อะไรอะโรสเขายืนนิ่งๆไม่เคยดูไงเรื่องเนี้ย
ไม่เคยดู
หมอเป็นผู้รับ
โรสเองค่ะ
รักนะจ๊ะ
โอ๊ยปลากระพง
พูดด้วย
รักเธอคนเดียว
อะไร
มันกระโดดจังหวะปลากระโดดอยู่หน้าเรือ
อ๋อ ทำด้วยนะไอ้กองทำปลากระพงกระโดดอุ้ย
ปลากระโดด
รักเธอที่สุด
ปลาหมอสีก็มา โอเค
น่ารักกว่าพี่กันจริงๆเป็นคนน่ารักมาก
ก็บอกแล้วของดีมีอยู่มาดูกันดีกว่าว่า
เป็นคนหล่อ
mission นี้พี่กันจะได้กี่ดื่ม มาดูกันนะ1 2
100 ดื่ม
100 ดื่มนี่ตอนอยู่ที่ร้านดีใจไหมถ้าได้100 ดื่มอะ
โอ้โหดีใจ
ได้เท่าไหร่ให้ที่ร้านอะ
ก็
22,000
อุ้ยพอดื่มมา120หรอ
ใช่
120แต่ที่นี่ดื่มละ1
โอ้
บาทได้100 ดื่มได้100 บาท ดีใจด้วยนะ อ่ะกัน
เฮ้ยขอถามนิดนึงได้ป่ะก่อนจะเปลี่ยนไปเคยได้ดื่มเยอะสุดกี่ดื่ม
ถ้า
วันหนึ่งก็100 กว่าดื่ม
บ่อยไหม100 ก็ดื่มมันได้บ่อยไหม
บางครั้ง
ส่วนใหญ่จะได้จากลูกค้าประจำหรือว่ามีไหมลูกค้าที่แบบเราเพิ่งเคยเจอครั้งแรกแล้วแบบเขามาให้
ไม่ต้องเป็นลูกค้าประจำส่วนมากคนที่จะกล้าให้แบบเนี้ย
เราต้องมีเรื่องในวันพิเศษเลยไหมแบบวันเกิดพี่กันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องได้อะไรพิเศษไหมวันเกิดอะไร
วันเกิดก็เคยได้ช่อดอกไม้200,000
โอ้โห มึงถ้าสมมติกูแต่งตัดผมเป็นผู้ชายแต่ผมสั้นแล้วเป็นโฮส
พี่กันอยากไปเจอพี่กันเจอได้ที่ไหน
เจอได้ที่ Bright89 นะคะ
Bright89 เปิดกี่โมงอะไรยังไงไม่มีวันหยุดวันอะไรไหม
ไบ 89 ไม่มีวันหยุดครับเปิด3 ทุ่มถึงตี 2ครับ
แต่พี่
แล้วพี่กัน
ร้านนะมีวันหยุดแต่พี่กันเนี่ยก็มีวันหยุดนะ
ถ้าสมมติว่าอยากไปแล้วอยากไปเจอพี่กันน่ะมันยังไงอ่ะ
โทรเช็คร้านได้ป่ะโทรเช็คร้าน
ก็ สามารถ ทักหากันก็ได้นะจริงๆว่าการทำงานไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีกันก็จะไม่ค่อยได้ทำ
ทักที่ไหน ทักที่ไหน
ทักใน IG ก็ได้ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ตรงนี้เลย
ใช่
IG กัญชา
แล้วก็แปะตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนั้นแล้วก็ตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้
ไอ จีชื่อกัญชา ใช่ แปะแปะแปะทั่วๆเลย
เอาให้ยับเลยแล้วกูก็สักตรงนี้เป็นไอจีพี่กัน
ถามบ้าง มีช่อง TikTok ด้วย
ใช่ TikTok ว่ากันภูติ
กันภูติ
กันภูติ
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องพัดกรด้วยนะคะครั้งหน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครไปละค่ะกับ
บ๊ายบาย
กฎหลักห้ามรักโฮส
ห้ามรักโฮ ส